รูปแบบตึกที่ผิดแบบนะคะ มีรหัสลับอยู่ที่นี่นะคะ เป็นการออกแบบที่ผิดปกตินะคะ ถึงการลงทุนที่ไม่ถูกต้องตรงนี้พญานาควาดลุงพลนะคะ ก็มีการสะกดจิตวิญญาณของราชวงศ์และคนไทยเอาไว้กบฝังเหมือนรั้วบ้านนี้นะคะ ที่เขาทำพิธีไว้ จะเห็นมีการสะกดวิญญาณเอาไว้ ปิดกบไม่ให้คนเห็นนะคะ ก็หากลุงพลยังเผลอทำตรงลานพญานาคตรงนั้นอีก มันจะเป็นการสะกดแล้วก็ อ่า ที่เหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นทุกวันนี้นะคะ การลงทุนก็จะเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็มีการทำลายราชวงศ์ที่ลานพญานาคบ้านลุงพลก็เอาจิตสมเด็จพระเทพไปสะกดไว้ที่ตรงราวบันไดที่กำลังจะทำนะคะ เขาเรียกกบฝัง อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมตรงนี้ถ่ายมานะคะ เป็นรั้วกำแพงบ้านคนนะคะ ที่เขาที่เขาทำพิธีสะกดปิดบังไว้ และรั้วกำแพงเขามีรหัสเหมือนพญานาคเห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีเป็นเส้นๆๆๆแล้วข้างล่างก็สะกดด้วยวิญญาณ ตรงกำแพงนี้จะมีเป็นเส้นริ้วๆริ้วๆเหมือนให้คนผ่านไปผ่านมา ถ้าใครชวนสร้างพญานาคก็คลั่งไคล้อยากจะสร้าง ตรงนี้ก็มีการใช้วิญญาณกำกับสะกดเอาไว้นะคะ เหมือนปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าให้มีเซ็กประมาณนี้นะคะ ให้ผิดศีลข้อสาม แล้วก็มีการสะกดให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ดูตามรหัสตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเห็นไหมคะ มีวิญญาณใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มีเหมือนงูดำ อันนี้เป็นกำแพงรั้วบ้านเขาที่เขาลงไว้ว่าให้สร้างพญานาคเยอะๆ เหมือนมีการดูดเงินข้างหลังแบบแบบสวดให้คุณคลั่งในการอ่าอยากสร้างพญานาค แล้วก็เขาจะสวดทุกวันนะคะ กระตุ้นกระตุ้น อันนี้ก็เหมือนนะคะ คือต้องการเงินบริจาคข้างหลัง ถ้าขัดขืนก็ฆ่าความลับ ถ้าลุงสร้างต่อนะ แล้วต่อไปถ้าลุงพลาดหนูก็ประคองไม่ไหว ที่หนูเคยทักว่า อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาสะกดไว้ตรงหน้าบ้านนะคะ มันจะมีการกากบาทขีดไว้บนถนนนะ ขีดไว้บนถนน ก็เป็นการสะกดอีกแบบหนึ่ง ทั้งพื้นดินแล้วก็พื้นอากาศพื้นบ้าน อันนี้เป็นบ้านหลังนี้นะคะ ที่มีรั้วรูปร่างทรงแปลกๆ แล้วก็ถ้าอย่างลุงสร้างพญานาค ถ้าลุงสร้างไปเรื่อยๆ ที่หนูเคยทำนายว่าลุงสร้างพญานาคเสร็จลุงจะตาย ลุงอ่ะจะตายหลายเที่ยวแล้ว แต่หนูว่าประคองเอาไว้ หนูประคองจนเหนื่อยนะ บอกตรง ก็เขาก็บอกมาว่าถ้าลุงสร้างเสร็จนะคะ หรือไม่เสร็จ ถ้าขัดขืนเมื่อไหร่ก็จะเป็นแบบคุณสมัครสุนทรเวชเคยส่งสัญญาณไปแล้วนะคะ เขายังไงก็ต้องปิดปาก เพราะว่าคุณรู้จักว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการให้เงินการโอนเงิน นั่นคือจุดหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นบ้านที่ซอยกาหลงนะคะ แล้วก็ที่ดินที่จะเก็บคืนราชวงศ์ ตอนนี้ก็ในฐานพญานาคของลุงมีการทำพิธีเอาวิญญาณเอาจิต วิญญาณบรรพบุรุษไปไว้ แล้วก็เอาจิต สมเด็จพระเทพ แล้วก็หลายๆพระองค์ไปไว้เพื่ออะไร เพื่อที่จะ ทำพิธีให้ป่วยแล้วก็เสียชีวิต คือทุกคนหลงกลกันหมดนะคะ ถึงได้บอกว่าพญานาคตัวจริงเป็นยังไงยังแยกไม่ออกนะคะ ที่เคยบอกกับพระเจ้าอยู่หัวว่าพระอานนท์นิพพานแล้วท่านก็บอกว่าไปศึกษาให้ดีก่อน ก็เถียงกับท่านอยู่ ก็เลยบอกว่าถ้าใครพาไปหา ไปพรุ่งนี้ได้จะเชื่อ ใครพากลับไปเมื่อวานได้จะเชื่อ นี่คือคำตอบ ต่อให้ลุงสร้างพญานาคยังไงเขาก็ต้องฆ่าลุง เพราะว่าลุงรู้หมดว่าใครเป็นคนโอนเงินจ่ายเงินข้างหลัง เพราะเขากลัว กลัวหลักฐานเปิดเหมือนวัดธรรมกายพระชมชโยใหญ่ขนาดนั้นยังโดนใช่ไหมคุณทักษิณเห็นไหมคะ หลายๆคนขนาดราชวงศ์อ่ะ ขาดผลประโยชน์เขายังโดน ก็แค่นี้นะคะ ด้วยความหวังดี งานหนูเยอะนะตอนนี้ ตรงนี้ก็สะกดรอจิตรอเก้าเอาไว้นะคะ วิญญาณรอเก้าไว้ หลายๆที่ ทำให้ ท่านขึ้นมาช่วยเราไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ต้องถอนท่านขึ้นมา